สวัสดีครับอัปเดตตลาดนะ ประจำวันที่ 24 กันยายนเวลาก็ตอนประมาณ 8 โมงเช้านะ ก็ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปิดบวกนะ 61.29 จุดนะ ปิดที่ 42,124 จุด S&P 500 ก็ปิดบวกนะ บวกมา 16 จุด ปิดที่ 5,718.57 จุด NASDAQ ก็บวก 25.95 จุดนะ ปิดที่ 17,974.27 จุดนะ ก็เขียวยกแผงก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ก็อย่างที่คุยกันไปเนอะคือตอนนี้ดาวโจนส์เนี่ยก็คงเล่นอยู่ในกรอบ 41,500 จนถึง 42,500 โดยประมาณนะ เบรกไปทางไหนก็คือไปทางนั้นนะ หากหลุด 41,500 แสดงว่าดาวโจนส์อาจจะจบรอบการ rebound แต่หากยังไม่หลุด 41,500 ก็อาจมีลุ้นไปทดสอบบริเวณเส้น Fibo 161.8 คือแถวแถว 42,500 นั่นเองนะ ก็ใครดูเล่นกองทุนต่างประเทศก็ดูดีๆนะ ว่าหลุดไม่หลุด ถ้าหลุดก็ take profit ก็ได้นะ ถ้าไม่หลุดก็ลุ้นถือต่อไปได้เรื่อยๆ เช่นกัน ก็ทำการบ้านกันเพิ่มเติมต่อนะ ก็สำหรับตลาดต่างประเทศก็อย่าลืมประเด็นที่ต้องติดตามประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะ ก็เมื่อวานก็มีการประกาศตัวเลข PMI ออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะติดตามข่าวมาให้ดูนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็มีการประกาศเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภค CB Consumption Confidence นะ ประจำเดือนกันยา เดี๋ยวตัวเลขเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็ หรือเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถอัปเดตกันได้เลยนะครับผม ต่อมาก็เรื่องของราคาน้ำมันนะ อันนี้เป็นราคาน้ำมัน WTI ตอนนี้ก็ยังคงติดกรอบบริเวณ 71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ ก็ยังยืนไม่ได้ ก็ต้องดูดีๆนะ อาจจะจบรอบ rebound สั้นๆ หรือเปล่า เพราะเมื่อวานเห็นมีข่าวว่าที่ลงมาก็คือเนื่องจากความกังวลเรื่องของประเทศจีนนะ เรื่องของเงินฝืดของประเทศจีน ซึ่งจีนก็คือเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลก แต่ถ้าจีนชะลอตัวการสั่งน้ำมันอาจจะลดลงก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง แต่ก็ต้องดูตามข่าวนะแต่ของเราก็คือดูจากทางเทคนิคตอนนี้คือ rebound ขึ้นมาชนบริเวณแนวเส้น Fibo 50%แต่ไม่ผ่านนะ คือแถวๆบริเวณ 71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล พอไม่ผ่านอาจจะย้อนพักฐานลงมาทดสอบแถวแถว 68 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ หากหลุดก็ควร stop loss นะ แต่ไม่หลุดก็สามารถถือลุ้นได้ ก็เดี๋ยวไปลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูอีกทีนึงนะอ่ะไปที่ตัวถัดไป ต่อไปทองคำทองคำก็ อยู่ที่แถวแถว2,649เนอะก็คือติดกรอบบริเวณ 2,650 นั่นเอง หากผ่านได้ก็ไปแถว 2,660 2,680 แถวๆนั้นนั่นเองนะ แต่หากหลุด 2,640 ใครมีอยู่ก็ควร stop loss นะ เพราะอาจจะไหลย้อนลงมาถึง 2,620 ถึง 2,600 ได้เลยนั่นเอง ก็ใครมีกองทุนหรือมีทองอยู่ก็ดูดีๆนะ ถัดมาก็เป็น BTCUSDT นะ ก็หลังจากขึ้นไปทดสอบบริเวณ 63,800 แล้วก็คือยืนไม่ได้ พอยืนไม่ได้ก็อาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 62,500 ถึง 62,000 นะ ตอนนี้คือฝั่ง short ได้เปรียบ แต่ถ้าฝั่ง short จะเสียเปรียบก็ต่อเมื่อบิตคอยขึ้นไปยืนเหนือ 63,800 ได้นะ ตอนนี้ใครมีขา short อยู่ก็ยังคงได้เปรียบ จุด stop loss ฝั่ง short คือ 63,800 นั่นเอง แต่หากยืนเหนือ 63,800 ไม่ได้ฝั่ง short ได้เปรียบนะครับผม ส่วนอันนี้คือเป็นกราฟเซตนะ กราฟเซตเมื่อวานก็ปิดที่ 1,447.90 ก็คือยืนเหนือ 1,460 ไม่ได้ ตอนนี้ฝั่ง short ก็ได้เปรียบ แต่ฝั่ง short จะเสียเปรียบก็ต่อเมื่อเซตยืนเหนือ 1460 ได้นั่นเอง ตอนนี้เซตคงเล่นอยู่ในกรอบ 1,440 จนถึง 1,460 นะ จุด stop loss ที่สำคัญของคนเล่น long ก็คือ 1440 โดยประมาณนะ แต่จริงๆก็คือ 1438 ต่ำกว่า 1438 ควร stop loss หากยืนเหนือ 1438 ได้ก็ยังถือได้ต่อนะ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตตลาดภาคเช้ากันประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูติดตามเซตกัน แล้วเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้ ก็หวังว่า ข้อมูลที่นำมาแบ่งปันจะเป็นประโยชน์นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนทุกครั้ง โอเค เจอกัน บ๊ายบาย